ชัดเจนตำแหน่งว่าที่ลูกเขยแอฟ ทักษอรเกี่ยวก้อยนนกุลปาร์ตี้วันเกิดคุณแม่ นางเอกสาวพ่วงตำแหน่งคุณแม่ลูกหนึ่งแอฟ ทักษอรได้เกี่ยวก้อยหวานใจนนกุลชานนท์ร่วมงานวันเกิดคุณแม่ชัดเจนตำแหน่งว่าที่ลูกเขยครอบครัวสุขสันต์เป็นภาพที่ทำเอาแฟนคลับเนี่ยต่างเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆกันเลยทีเดียวค่ะเมื่อนางเอกสาวอย่างแอฟ ทักษอรได้ลงภาพครอบครัวสุขสันต์พร้อมด้วยลูกสาวน้องปีใหม่ในงานวันเกิดของคุณแม่วัชสาแอนเดอร์สันที่เดินทางมารับประทานอาหารร่วมกันอบอุ่น ภาพนี้ว่าอบอุ่นแล้วเพิ่มเติมไปด้วยความหวานโดยปริยายเลยล่ะค่ะเพราะว่ามีนนกุลชานนท์คนรู้ใจของแอฟ ทักษอรมาร่วมเฟรมครอบครัวด้วยเรียกว่าชัดเจนมากๆในตำแหน่งว่าที่ลูกเขยของคุณแม่ หลายคนนั้นนอกจากจะโฟกัสภาพหวานแอฟนนกุลร่วมเฟรมครอบครัวแล้วก็ยังโฟกัสไปที่คุณยายของน้องปีใหม่ที่ยังคงสวยเป๊ะมากๆทำให้รู้เลยค่ะว่าแอฟนั้นได้ความสวยมาจากใคร ร่วมสุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะคุณแม่และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ